สวัสดีครับ ผมช่องกูแบสาแม แทรกเตอร์นะครับ มาชม KOMATSU PC45-1 นะครับ เละพริกขี้หนูนะครับ มาดูวิธีการขุดต่อต้นมะพร้าวนะครับ ต่อต้นมะพร้าวนะครับ นี่นะครับต้องขุดแบบถอนรากถอนโคนแล้วครับ พวกเก๋รวมหน่อยนะครับ รถเล็กก็ทำได้นะครับ แต่ว่าช้าหน่อยนะครับ ก็พิกัดทำงานอยู่ที่รอยต่อระหว่างกระวะกับราโวนะครับ แต่อยู่ที่ตำบลกระวะนะครับ ครับเราไปชมกันอีกฝั่งนะครับ ครับเรามาชมกันอีกฝั่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ต่อต้นมะพร้าวนะครับ ใหญ่นะครับ ครับก็จะออกแล้วครับ อึบเดียวนะครับ อีกเดียวนะครับ มาดูความพยายามของ รถเล็กนะครับ ดูนะครับดูนะครับ ออกแล้วครับ ออกแล้วครับ นี่ ออกแล้วครับ นี่นะครับ ออกแล้วครับ ใหญ่กว่ารถอีกนะครับ ก็คนแก่บอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนก็ความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นนะครับ นี่ก็ เป็นความพยายามนะครับ นี่นะครับ หัวโยกนะครับรถ ดูนะครับ ดูนะครับใหญ่มากนะครับ ก็ต้นมะพร้าวนี่ก็ประมาณ 30 ปีนะครับ ได้นะครับ ดูนะครับ ครับก็ ฝากช่องกูแบสาแม แทรกเตอร์ด้วยนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ